สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กับผมใน Die for Gamer และเกม WWE 2K22 นะครับ อยู่กันในแมตช์มวยปล้ำหญิงกันบ้างนะครับซาชาแบงค์นะครับเจอกับลีฟมอร์แกนนะชิงแชมป์ SmackDown ใช่เปล่าวะSmackDown Women Championship นะชิงกันในศึก SmackDown นะครับ ไป สวยครับภาพ เดี๋ยวเราไปดูแมตช์กันเลยนะก่อนจะไปดูแมตช์นะไปดูเปิดตัวกันดีกว่าแหมให้ดูสักหน่อยนึงโมเดลเขาสวยครับ
The following champion versus champion contest is scheduled for one fall
แชมเปี้ยน versus อ้าวอ๋อ ลืมไปซาชาแบงค์
and is for
เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ซาชาไอ้นี่
the SmackDown Women's Championship.
อเล็กซาบิสนะผมเอาไป ชิงแชมป์ tag team มานะผมตอนนี้สถานะเป็นแชมป์ tag team อยู่นะ ดูดิถือแชมป์
Oh boy, gentlemen,
tag team ออกมาไหมนี่นะครับ
the goddess of WWE has arrived.
ผม ก็ ถ้าได้ก็จะเป็น double แชมป์นะเป็นแชมป์ tag team แล้วก็เป็นแชมป์ SmackDown ด้วยแต่ผมเล่นเป็น นี่นะอเล็กซาบิสนะ นี่ครับสวยจริงๆนะตัวละครนี้ใครๆหลายคนชอบนะผม ตัวจริงก็สวย นะ
Alexa has an athletic background of gymnastics,
The Goddess นะ
kickboxing, track, even weightlifting. And now Alexa Bliss, one of the most
อเล็กซาบิสนี่
meanest and dangerous superstars of any size.
เหมือนตุ๊กตา
She's also highly intelligent, Saxton, and wouldn't appreciate you calling her the most meanest.
นี่ฮะ
Don't tell her. It's redundant.
แชมป์ tag team นะจะ มาชิงแชมป์
I never get tired of being graced by the goddess's presence.
หญิง ฝั่ง SmackDown นะครับผม แชมป์คนปัจจุบันตอนนี้เป็นลิฟมอร์แกนนะลิฟมอร์แกนในความจริงนี่ก็ใน จริงๆนี่ก็เป็นอดีตแชมป์นะผมเหมือนกันนะก็ได้จากการ ใช้สิทธิ์กระเป๋า
Here comes the self-proclaimed
Money in the Bank ฝั่งหญิงนะครับ ได้แชมป์มา
juvenile delinquent.
นี่ครับ ในชีวิตจริงนี่ก็เป็นแชมป์ไปแล้วนะผมเขาก็เป็นแชมป์ไปแล้วแล้วก็เสียแชมป์ไปแล้วนะใช้สิทธิ์กระเป๋า Money in the Bank ในการชิงแชมป์นะ นี่ครับสวย เพลงนี่ก็ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะเพราะผมเปิดไว้เบามากนะไม่อยากเปิดดังนะผม ไม่อยากเปิดจน
WWE is her passion, used to wrestle with her brothers in their
สุดนะเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ แล้วก็ขี้เกียจมาใส่เพลงเอาเองอีก
New Jersey backyard.
<laughs> นี่ครับเป็น
Liv Morgan has come a long way from those backyard competitions.
ไง ลิฟมอร์แกนนี่ก็หลายคนชอบนะผมน่ารัก
One of the brightest stars in WWE's women's division.
เล่นไว้ปั้มหญิงมั่งนะเล่นชายเยอะแล้วนะเล่นชายบ่อยละ ใครอยากดูอีกคอมเมนต์มาบอกเดี๋ยวอาจจะเล่นให้ดูนี่ครับชิงแชมป์ SmackDown Women Championship
Introducing the challenger from Columbus, Ohio,
เดี๋ยวผมไปเลยแล้วกัน
and introducing the champion.
นะ พร้อมแล้วนะตีละครั้งนะ
And the SmackDown Women's Championship fast becoming one of the most prestigious titles in all of WWE.
มา ตบ ต่อย คอมโบ
Multiple historic WrestleMania main events will do that to a championship.
มาขอลอง วิชาที่ ฝึกมาหน่อยดิ
Every woman in this industry wants to add their name to this title's short
ไป ฝึกเล่นมานะ ต่อยมาต่อยมา
but illustrious heritage.
นี่เป็นไงล่ะนี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะต่อยมาเอ้าโอ้โหกดไม่ทัน
Bliss turns that around.
โอ้โหโด
That was kick.
น เยอะเกินเยอะเกิน
Morgan on the receiving end.
เยอะเกินนะเยอะเกินมา ผลัก
What a rake. That's not right, but effective.
โดดไปไหนอะ โดดไปไหนอะ
The springboard attack fails to land.
<laughs> โดดไป ไหนอะ โดดไปไหนลูกมานี่
God.
ไอ้ ย่าเป็นไงปัดมือปัด
Oh, yeah, she's saying, let's go, bring it.
มือ กระทืบนี่
Ooh, treading all over their opponent.
ลุกขึ้นมาดิ ลุกขึ้นมาสิจ้าลุก ขึ้นมาสิจ้า
Man, a little extra luster behind that kick.
เด้งเชือกกลับมากระโดดทุบ โอ้โหทุบเบา
Vicious double axe handle.
มาก
The hit's adding up a little on the champ.
ทุบเบามากจากเล็กซ่ามา กระโดด เอาไม่โดนใครเลย
Oh, Bliss, look at this.
ขึ้นข้างบน ก็ได้เผื่อถึง
And now she's climbing to the top turnbuckle.
มา กรรมการเรียกลงมาครับมาบนเนี้ย ถึงถึงยังไงก็ถึงยังไงก็ถึง
Watch out. Corey, what exactly can Liv Morgan do to turn the tide in her favor tonight?
ถึงกระจุก ด้วยเป็นไงเรา
Liv needs to lean into her unique ability to create chaos. Liv has a style all her own, and the more she lets that come out to play, the harder it'll be for her opponent to counter her attacks.
ลุกขึ้นมาสิ จ้า นี่ขึ้นมาโชว์ข้างบนซะหน่อยนี่เป็นไงล่ะระวังข้างหลังโอ้โห
Oh, she'd had enough of that.
อะไรโดน นี่
Answering back.
หนีจ้ะเอ้ามันไม่ได้เชือกอ่ะ
Getting set up for something in the corner.
โอ้โหตาย อุตส่าห์จะวิ่งไปเด้งเชือกซะหน่อยไม่ยอมเด้งโดด โอ้โห กระโดดเหยียบเข้าข้อศอก
Man, what a hit.
โดนเหยียบท้องอีก
Oh, what a kick. Taking a moment to get pumped off of this crowd's incredible energy.
เอา คืน จ้ะเอาคืนจ้ะเอาคืนจ้ะ เฮ้ย
Oh, pinpoint shot to her jaw.
โดน ต่อย มัวแต่ลังเลอยู่ไหม เอาอุ้ยออกเลย
Bliss sent flying to the outside.
สูง เวทีมันสูงเนอะมันไม่โดนว่ะ
To the outside. This could get wild.
จะหนีขึ้นแหมหนีไม่ทัน โดน
Face first, here it comes.
face first โอ้โหเต็มไม่อยู่ไปแล้วจ้า
Bulldog.
ขึ้น มาขึ้นมาขึ้นมา
And back into the ring she goes.
เด้งเชือกเด้งเชือกดิเด้งเชือกแหมให้เด้งไม่เด้ง โดดหลบทัน
She's got to be careful here. The referee will count her out.
โดด หลบทัน ตัดขานี่ตัดขาเลย
Do whatever it takes. She's looking highly motivated, getting hyped up.
ขอเสียงหน่อยเฮ้ย เวียงนี่เป็นไงเราเวียงแล้วเข้าไปถีบหน้าอีกสักทีหนึ่งนับเลยไม่รอช้าเผื่อได้
Try toss.
ลองดูหนึ่ง
She breaks the count quick.
ได้หนึ่ง เดียวเฮ้ย
She still has enough energy for a simple kick out.
อะไรกันจะเนี่ยอะไรกันจะเนี่ยทุบ
Ooh, what a forearm club.
ทุบ
Thunderous club comes down.
ทุบ นี่
Very effective.
มานี่เลย เหวี่ยง เข้าไป
And she's stunned in the corner.
Monkey Flip
Monkey flip.
เอ้โชว์หน่อยจ้าโชว์หน่อยเสียงคนดูดังลั่นเป็นไงเรา
She's got the whole WWE Universe rallying behind her.
ทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้เลย ทุบ
Liv holds her off.
โดน dropkick
And now Liv is under immense pressure.
วิ่งไล่จับเหรอ
Yeah, Morgan has to devise a new plan here.
อะไรอะ อะไรอะเอาโดนเกี่ยวคอ <laughs> จะตายตาย โอ้โห
Head scissor in attempt for the championship.
เดี๋ ยวอย่าพึ่งอย่า พึ่งเกือบ
She kicks out with force.
เกือบเกือบ
I can't believe the ref didn't even get to one. On a basement drop kick to the back of the neck.
โอ้ยโดนถีบ เข้าท้ายทอย เป็นของจริงสลบนี่เป็นของจริงสลบ
Clothesline! The champ not in a great place.
นอน
There's been plenty of action in this match, and the cost of that is really showing now.
ขอสักที เถอะ ลุกขึ้นมา เตะ ครับ
Alexa Bliss setting up.
เรียบร้อย
DDT,
จบไหม
firing on all cylinders.
ขาอย่า ติดเชือก
The champ's eyes glazed over.
1 2 3ชนะครับ
There it is, Alexa Bliss is your new champion.
อเล็กซ์บิทครับได้แชมป์นี่
Let's take another look at these women in action.
ดู อีกทีครับ เต็มเต็มนี่ครับจังหวะนี้ไม่สามนะโดนเหวี่ยงแต่มุมมันไกลไปหน่อยนะผม replay มุม จังหวะฉาก replay ไม่ค่อยชอบนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ก็พอได้นะครับ จะไปติอะไรมากมายนะผมนักหนานะเกมเขานะไม่ใช่เกมเราสร้าง <laughs> จบครับ
Here is your winner and the new SmackDown Women's Champion,
SmackDown Women Champion
Alexa Bliss. I still can't believe it. There you see our new champion.
นี่
People are going to be talking about this match for a long time coming.
สวย ครับโอเค ก็จบไปในเรื่องนี้นะผม ก็เจอกันใหม่
Talking about where they were when the title changed hands.
ครั้งหน้านะ ผมลาไปก่อนสวัสดีครับนะ
Yeah, and we had the distinct pleasure of having the best seats in the house, gentlemen.
สนุกกันไหม เอ่ย โอเคลากันไปพร้อมการฉลองแชมป์ของอเล็กซ่านะ